เกตอ้วนขึ้นครับอานนท์ผอมลงเกตอ้วนขึ้นครับมันก็เลยแบบมันก็คงรูปร่างสันทัดกันทั้งคู่แล้วก็เกตก็กินมากขึ้นนะครับก็คือเรื่องสุขภาพเนี่ยกลายเป็นว่าพอเขาไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาก็ฟิตร่างกายได้แข็งแรงแล้วก็เป็นแมนมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็แบบ มีทั้ง <laughs> กล้ามอกกล้ามแขนอะไรนะครับก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นซึ่งผมคิดว่าถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะคงยาก มันไม่มีดัมเบลให้เล่นมีแต่พ่อเล่นคนเดียวที่อยู่ในนั้นน่ะเขาถูกบังคับให้เล่นนะครับแล้วก็ คือพูดง่ายคือว่า ก็คือมันก็สวนทางกับอานนท์แล้วก็เลยแบบรอด้วยกันทั้งคู่นะครับ
โอเค ก็คือสิ่งที่ทั้งสองคนนี้มีร่วมกันเนี่ยก็คือเป็นน่าจะเป็นกล้ามนะคะจากที่ฟังมาคือโอ้โหเรียกได้ว่าพอมันอยู่ในเรือนจำแล้วมันก็อาจจะว่างไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นสิ่งมีประโยชน์เดียวที่เขา
อืม
กิจกรรมที่เขาพยายามทำได้อะค่ะ
โอเคค่ะแล้วอยากให้เล่าว่าตอนไปเยี่ยมหรือว่าไปออกศาลเนี่ยได้ส่งเวลาที่ส่งข้อความหากันอะไรเงี้ยค่ะเราคุยเรื่องอะไรมากที่สุด เป็นคุณพ่อก่อน
เอาได้ครับ
ก็ได้ค่ะ
ตอนที่ออกศาลใช่ไหมครับเกก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสารทุกข์สุขดิบในเรือนจำนะครับว่าพ่อไม่ต้องห่วงนะเขาได้กินอยู่หลับนอนได้อย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะให้กำลังใจพ่อพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของเขานะครับซึ่งมันก็ผิดแนวทางของคนที่แบบไปอยู่ในที่กักขังอ่ะเราส่วนใหญ่เราก็จะแบบเศร้ารันทดใจเชื่อว่าทำไม อยู่ในที่อับๆอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าเขาก็แบบเหมือนกับว่าตรงข้ามเลยนะครับเขาแบบเขา cheer up นะครับคือแบบมีกำลังใจมากกว่าที่เรามี ใจเราห่อเหี่ยวแต่ใจเขาฟูขึ้นนะครับก็คือการออกศาลของเขาก็จะสื่อให้เห็นแนวทางชีวิตในเรือนจำของเขาอยู่เรื่อยแล้วพ่อไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยทั้งที่พ่อก็กำชับเวลาที่อยู่ในศาลหน้าบัลลังก์ศาลอยู่แล้วนะครับว่าให้ลูกรักษาสุขภาพนะอย่าทำร้ายตัวเองเพราะว่าประวัติของลูกผมเนี่ยคนทุกคนก็คงทราบแล้วนะ <laughs> ทุกอย่างนะครับอดอาหารนะครับแล้วก็อดนอนด้วยนะครับแล้วก็แถมมีกรีดอกด้วยเป็นเลข112เขาบอกว่าวันนั้นตอนประมาณตี 3หรือตี 4นะครับเขารู้ว่าวันรุ่งขึ้นน่ะศาลมีศาลหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหดน่ะเขาจะให้ลูกอ่ะ4 กรรมกรรมละ3 ปี3 4 12ลูกก็คิดว่ายังไงวันนี้คงจะต้องโดน12 ปีแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่คลองเปรมแน่ลูกก็ตีประมาณตี 3ตี 4เอามีดโกนคว้ามากรีดอกนะครับท่านก็ลองคิดดูกันทำได้ไงหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเปิดเผยให้ศาลเห็นเนี่ยก็ทุกคนก็แค่ช็อกเลยนะครับก็เรียกว่าลูกผมเป็นคนใจกล้ามากนะครับแล้วก็ผมอยากจะเสริมนิดนึงว่าออกศาลแล้วเนี่ยนอกจากสื่อสารถึงเรื่องของชีวิตประจำวันแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่ที่ไม่ได้ห่วงแล้วเขายังมีพฤติกรรมที่ท่านรู้ไหมครับมันต้องสาบานต่อศาลใช่ไหมครับสาบาน ตอนที่จะเบิกความเนี่ยทุกคนจะต้องสาบานว่าให้มีอันเป็นไปถ้าหากว่าโกหกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สาบานต่อใครครับสาบานต่อพระสยามเทวาธิราชสาบานต่อพระแก้วมรกตลูกผมไม่ เห็นไหมฮะ จะช็อกแล้วเห็นไหมครับ
เราเก็ตว่ายังไงกับเราสาบาน
สงสัย พูดถึงของ <laughs> อะไรของศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย
อ๋อไฟดับเลยทีเดียว
นี่ครับรูปผมทางนี้ครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับชูสามนิ้วต่อหน้าบัลลังก์ศาลครับผม มีใครชูสามนิ้วต่อหน้าบัลลังก์ศาลบ้างจะจับก็จับเลย ก็ผมขอสาบาน ต่อหน้า ครูครองจินดาวงศ์ จิตรภูมิศักดิ์และคณะและหมุดของคณะราษฎร นี่นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีไฟดับนิดนึงนะเห็นไหมครับก็ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับแต่ผมพูดตามความจริงครับ คู่ของคนกล้าหาญมากหน้าศาลนะครับ ถอดเสื้อก็มา หัน นั่งหันหลังให้ศาลก็ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งในการ ประยานเนี่ยเขาไม่สาบานต่อพระแก้วมรกตพระสามเทวาธิราชนะครับเขาไม่ทำอย่างคนทั่วไป นี่ก็คือว่าความกล้าหาญของเขานะ มาอันดับหนึ่งจริงๆนะครับ เขาชูสามนิ้วสาบานต่อครูครองจินดาวงศ์จิตรภูมิศักดิ์แล้วก็ หมุดของคณะราษฎรแล้วเขาก็บอกเลยนะครับเขาแช่งตัวเองเลย ถ้าผมพูดไม่จริงนะครับก็ให้ผมฉิบหายตายโหงมีอันเป็นไปต่างๆนานาแต่ถ้าผมพูดจริงนะครับพวกตำรวจต่างๆเนี่ยเวลาพูดจริงเขาจะบอกไงขอให้ครอบครัวผมและตัวผมมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแต่เขาบอกอย่างนี้ครับ ถ้าผมพูดจริง ขอให้ประเทศชาตินี้เจริญรุ่งเรืองพบกับความพัฒนาสถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ คนไม่โกหกนะครับ เชิดชูให้ประเทศได้รับผลดีแต่ไอ้คนโกหกเชิดชูให้ครอบครัวตัวเองได้รับผลดีครับ
โอ้เรียกว่าเด็ดสุดๆเนาะเป็นวีรกรรมที่น่าชื่นชมเก็ทมากๆนะคะ แล้วของพี่อานนท์บ้างดีไหมคะพี่อานนท์เนี่ย หนูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ไปเคย